สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด ผมเลือกเส้นทางนี้ เปิดชีวิตล่าสุดอนันต์ บุนนาค หลังลาวงการ สานฝันเพาะกล้วยไม้คืนป่า อยู่ใกล้ธรรมชาติ หลังจากห่างหายจากวงการบันเทิงไปนานสำหรับอนันต์ บุนนาค อดีตพระเอกและนักร้องขวัญใจมหาชน ซึ่งหากใครติดตามเขาผ่านช่องทางอินสตาแกรมก็คงจะทราบกันดีว่า ตอนนี้พี่เอได้ทุ่มเทเวลาส่วนใหญ่ให้กับการเพาะพันธุ์กล้วยไม้ อีกทั้งยังเป็นนักอนุรักษ์พันธุ์กล้วยไม้ รวมถึงให้ความรู้เรื่องสายกล้วยไม้ และแมลงพันธุ์ต่างๆให้กับแฟนคลับที่ติดตามจากความชอบกลายเป็นความรัก พี่เอได้เปลี่ยนพื้นที่บ้านในจังหวัดเพชรบูรณ์ให้กลายเป็นโรงเรือนเพาะพันธุ์กล้วยไม้ ที่นี่มีกล้วยไม้พันธุ์ต่างๆที่เขาเพาะขึ้นมาด้วยตัวเอง นอกจากนี้ภายในบ้านยังมีห้องแลบสำหรับเพาะกล้วยไม้โดยตรง ซึ่งพี่เอเป็นคนเพาะเองกับมือ ค่อยๆดูพวกมันเติบโต จนบางทีพี่เอเองก็ลืมไปว่าเป็นสายพันธุ์อะไรบ้าง โดยเมื่อปีที่แล้ว พี่เอยังได้จัดกิจกรรมอาสา ร่วมกับกลุ่มอนาถาทัวร์นำต้นอ่อนขึ้นไปติดต้นไม้สูงๆในอุทยานแห่งชาติน้ำหนาว ซึ่งเป็นอีกความฝันหนึ่งของพี่เอเลยก็ว่าได้ โดยมีภรรยาสายฮาอย่างอ้น ศรีพรรณโพสต์ให้กำลังใจสามีด้วย นอกจากความสุขที่ได้ทำตามความฝันจนสำเร็จแล้ว ดูเหมือนว่าความสุขของพี่เอในตอนนี้ จะไม่ใช่แค่ได้เพียงเห็นกล้วยไม้เติบโตเพียงอย่างเดียว แต่ยังมีเด็กน้อยอาทิ ลูกของดีเจอาร์ตน้องชายของศรีภรรยา มาเติมเต็มความสุขในชีวิตให้ชื่นใจมากยิ่งขึ้นไปอีก เพราะเมื่อมีเวลาว่างจากการทำงาน ลุงเอก็มักจะมาอยู่กับหลานอาทิด้วยตลอด จนบางทีภรรยาถึงกับแซวว่า อยากถ่ายภาพกับสองคนนี้ต้องนำร่างเราซ้อนเข้าไปเลย จากเมื่อก่อนที่เราเห็นไอจีลุงเอลงแต่รูปกล้วยไม้และธรรมชาติ แต่ตอนนี้ก็คงต้องบอกเลยว่า ลุงลงรูปน้องอาทิหลานรักรัวๆ ไม่แพ้กล้วยไม้เลย ไม่ต้องบอกก็รู้ว่าลุงเอหลงรักหลานอาทิหนักมากขนาดไหน ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจาก siamnews.com อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนเรื่องใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดรายการเรื่องเล่าข่าวเด็ด ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ